สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 นะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนหนังสืออ่านออกเขียนได้ ในตัวสระที่ชื่อว่าสระอินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสระอิมีหน้าตาและวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ จะวางไว้บนพยัญชนะนะคะ ถ้าอยู่บนกอไก่ก็จะอ่านว่ากออิกิ เป็นต้นนะคะ ถ้าอยู่บนตอเต่าก็ตออิตินะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนบทเรียนกันนะคะ เรามาอ่านบทกลอนนะคะ ในเรื่องของสระอิกันค่ะ สระอิ หนูมากะหนูมี หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมีหนีมาหา สระอา มาดูสิ นักเรียนลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมีหนีมาหา สระอา มาดูสิ เนี่ยนะคะ ก็เป็นบทกลอนเกี่ยวกับสระอินะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามครูอ๊อฟเป็นจังหวะตามนี้เลยนะคะ ฝึกทุกวันนะคะเด็กๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรก หอ อิ หิ หิมะ ชาลีมาดูหิมะ ซอ อิ ซิ ดูซิ ดูซิ หิมะมีสองตา ชอ อิ ชิ ราชินี ราชินีมาดูหิมะ ลอ อิ ลิ นาฬิกา ราชาดูนาฬิกา มอ อิ มิ มิมี 10 นาฬิกามิมีหิมะ ฝึกอ่านตามครูด้วยนะคะ มาดูคำกันค่ะ บิดาจะ พาปิติ มาดูลา มะลิพา ชะนีมา จะทาสี ตรงนี้ให้นักเรียนอ่านหนังสือตามครูด้วยนะคะ ครูเว้นจังหวะไว้ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูได้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราอ่านต่ออีกสองบรรทัดค่ะ ตาสีมา ตามนักเรียนค่ะ แกจะหา ตามนักเรียนนะคะ กะปิดี ตามนักเรียนค่ะ มาดูซี ตามนักเรียนนะคะ มีฝาชี ตามนักเรียนค่ะ มีกะลา ตามนักเรียนนะคะ อ่านจบทั้งหมดนี้แล้ว ฝึกอ่านซ้ำอีกครั้ง ฝึกอ่านบ่อยๆ ในหนังสืออ่านออกเขียนได้ของนักเรียนนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนอยู่อย่างสม่ำเสมอ คุณครูออฟมั่นใจเลยค่ะว่าเด็กๆของคุณครูต้องฝึก แล้วก็อ่านเขียนเก่งแน่นอนค่ะ